ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธี เรียกว่ารีวิวดีกว่าอย่าเรียกสอนเลย พันตัวอะตอมนะครับ Genesis ตัวนี้คือ H A T นะครับ ที่มีน้องท่านหนึ่งพันแล้วแมสตันนะครับผม คือตัวเดียวกันนะครับ เริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวนานนะครับ อ่ะ ก่อนอื่น อันนี้คือที่ผมรีวิวไปเมื่อวาน วิธีการม้วนหรือวัดแมสนะครับ ก็ผมจะใส่รูใหญ่อยู่นี้นะครับ ใส่เลย ไม่ต้องรอ อันนี้พันสดนะครับ
คนอย่างฉันเนี่ยถ้าได้ลองสูญเสียความเชื่อใจใคร
ให้แมสกับขั้วบวกข้างบนอยู่ในระดับเดียวกัน นี่คือในส่วนตัวของผมนะครับ ของใครยังไงไม่รู้ อ่า ผมจะพันอย่างนี้นะครับ เห็นชัดไหม นี่นะครับ ตัดลวดเท่านี้ ผมใช้การเอาลวดเข้าไป ให้มันเหลือเลยนะครับ ให้มันยาวเกินออกมา หมุนล็อก แต่ไม่ต้องล็อกให้แน่นนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะดึงมันมาชิดแมส พอมันอยู่ในระดับที่เราต้องการแล้ว ล็อกให้แน่นเลยนะครับผม ตอนนี้ผมใช้การเอามือดึงลวดให้มันเป็นแนวโค้งไปในระดับที่เราจะพันวนรอบแมสนะครับ โอเค
ทำอะไรอยู่คะกว่าจะรับสายได้เนี่ยออนรอตั้งนานแล้วนะคะ
นี่นะครับ
เปล่าค่ะ
ผมพันไปเลย
แค่คิดถึงนะคะพอดีออนว่าจะชวนพี่นัทไปดื่มอะไรด้วยกันนะคะ
อันนี้ผมจะพันแค่สามรอบนะครับ เพราะลวดผม ศูนย์จุดสองห้า ไม่จำเป็นต้องพันเยอะหลายรอบ ค่าโอห์มก็จะไม่เยอะ ผมก็จะมาพันนี้นะครับ ใช้มือหมุนได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ดูในเรื่องของ
ต่อไปนี้มินตราจะมารับหน้าที่บกเซเลบ
ลวดนะครับ
แทนลูกจันทร์
สองอัน พยายามเขี่ย
ขอเหตุผลได้ไหมคะบอส
ให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน
คือลูกจันทร์ทำความผิดส่วนรายละเอียดทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้
อ่ะ
มินตราเดี๋ยวเธอคุยเรื่องเรียนงานต่อกับทุกคนเลยนะ
นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการพัน พยายามให้ลวดทุกจุดโดนแมส ใช้คำว่าสัมผัสหรือโดนพอไม่ต้องไปล้างให้มันแน่นจนเกินไปนะครับ ทุกอย่างก็จบตามนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีเขี่ยหลังจากนี้นะครับ กลัวพลาด ก็เดี๋ยวหยุดรีวิวนี้ไว้แค่นี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ